สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Its me Maan นะคะสำหรับใครค่ะที่เพิ่งกดเข้ามาดูช่องแมนแมนรักการเดินทางขับรถเที่ยวไปเรื่อยๆค่ะและจอดตามแคมป์ที่ต่างๆนะคะแบบ car camping ค่ะและแมนก็ชอบการอยู่บ้านด้วยเหมือนกันค่ะทริปนี้นะคะแมนเดินทางไปฝั่งตะวันออกค่ะเดินทางคนเดียวเหมือนเดิมนะคะทั้งหมด สี่ วัน สาม คืนค่ะจากบ้านที่ปทุมธานีจุดหมายปลายทางคือที่ระยองค่ะทริปนี้แมนจะไปพักที่หาดที่คุ้นเคยค่ะหาด EOD นะคะตั้งอยู่ในสนามบินอู่ตะเภาค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Its me Maan นะคะแล้วก็พบกับแมนเองค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดระยองนะคะ วันนี้จะไปแคมปิ้งที่ริมทะเลนะคะ จุดหมายปลายทางวันนี้เราก็จะไปกันที่หาด EOD ค่ะ ใช่ค่ะแมนไปหาดนี้เมื่อปีที่แล้วนะคะแล้วก็สวัสดีวันสงกรานต์ย้อนหลังนะคะ ตอนนี้เป็นเดือนพฤษภาคมนะ ต้นเดือนพฤษภาคมค่ะแต่เดือนเมษาทั้งเดือนเนี่ยแมนไม่ได้ออกไปแคมป์ที่ไหนเลยนะ จริงๆอ่ะแมนตั้งใจจะไปแคมป์นะคะ นอนริมทะเลเนี่ยช่วงเดือนเมษาเพราะว่าอากาศร้อนแล้วอยากเล่นน้ำทะเลนะคะ แต่ว่าติดภารกิจทั้งเดือนเลย ทั้งแบบช่วงสงกรานต์นะคะ สงกรานต์นี่ก็คือไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ เทศกาลส่วนใหญ่แมนไม่ค่อยได้ออกอยู่แล้วเนาะ แต่พอช่วงหลังวันสงกรานต์เนี้ยค่ะก็ติดงานก็เลยไม่ได้ไป แล้ววันนี้ค่ะก็เพิ่งจะได้ออกมานะคะ จริงๆอ่ะแมนอยากไปที่เกาะช้างเลยนะทริปเนี้ยแต่ว่ามีเวลาสามวันวันนี้เป็นวันแรกที่ได้ออกมานะคะแล้วตอนแรกอ่ะตั้งใจจะไปที่สวนวังแก้วนะคะจังหวัดระยองจริงๆอ่ะตั้งใจว่าหาด EOD เนี่ยจะเอาไว้ตอนที่ขากลับนะคะจะไปแบบไปไกลๆก่อนเนาะอยากจะออกตั้งแต่ตอนเช้าเลยแต่ว่าเหมือนเดิมค่ะออกออกตอนเที่ยงแล้วก็ขับรถมาระหว่างทางเนี่ยเจอฝนด้วยจากที่ทุกคนได้เห็นไปนะคะแต่ว่าตอนนี้ ไม่มีเมฆฝนแล้วนะใกล้ถึงหาดแล้วอะค่ะอีกประมาณสิบนาทีนะคะใน จี พี เอส บอกเนาะแต่ว่าเดี๋ยวแม้น่ะจะแวะที่ตลาดก่อนนะคะจะมีตลาดใกล้ๆกับที่หาด EOD รู้สึกว่าจะชื่อตลาดกมสิบไม่ไม่แน่ใจ
หาด EOD หรือหาดนภาธาราภิรมย์ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่กองทหารบินทหารเรือค่ะกองเรือยุทธการตัวชายหาดจะตั้งอยู่ในบริเวณสนามบินอู่ตะเภาค่ะตลาดสดกมสิบจะตั้งอยู่บริเวณวงเวียนก่อนถึงทางเลี้ยวเข้ามาที่สนามบินอู่ตะเภานะคะถ้าใครยังไม่ได้ซื้อของสดผักน้ำแข็งหรือเครื่องดื่มเนี่ยแม้แนะนำให้แวะที่จุดนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
พวกของสดอะไรเนี่ยแม้นเตรียมมาหมดแล้วเนาะแต่ว่าแม้นอยากได้ผักกับพวกแป้งทอดนะคะวันนี้ วันนี้ตั้งใจจะมาทำแบบซี่โครงหมูย่างเลยอะแล้วแม้นดูพยากรณ์อากาศอะคิดว่ามาระยองรอบนี้น่าจะเจอฝนนะคะแต่ตอนนี้ เมฆฝนไปหมดแล้วนะแม้นไม่แน่ใจว่าคืนนี้จะตกไหมแต่คิดว่าอีก สองสาม วันที่เรายังอยู่ที่นี่แถวๆนี้นะคะอาจจะได้เจอฝน เข้ามาตรง เขาเรียกว่าอะไรอะคะค่ายหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจตรงนี้เรียกว่าอู่ตะเภาหรือเปล่า นั่นแหละค่ะกำลังตรงมุ่งหน้าไปที่หาด EOD นะคะเมื่อกี้ก็แวะซื้อได้ลอดช่องมาด้วยนะลอดช่องน่ากินมากเลยอะตรงตลาดกมสิบนะคะถ้าเกิดใครมาแถวนี้นะก็แวะซื้อน้ำซื้ออะไรตรงนั้นได้นะคะตอนนี้แมนเข้ามาในค่ายแล้วนะคะกำลังไปที่ริมหาดเนาะครั้งที่แล้วที่แมนมาแมนจอดนอนในรถนะคะแต่ว่าวันนี้มาแมนจะ กางเต็นท์หลังคารถเนาะไม่แน่ใจว่า จะเท่าไหร่นะมีที่อยู่นะคะ อยู่เยอะเลยแหละวันนี้โล่งวันนี้โล่งมากๆแล้วก็เดี๋ยว ขอเข้าเกียร์โฟร์ เพราะว่า ตอนนี้ได้จอดอยู่ตรงนี้นะคะเมื่อกี้ขยับรถเนาะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เรากางเต็นท์หลังคานะก็เลยต้องหลบกิ่งไม้นิดนึงแล้วก็ อยู่บนทรายนะคะ ขอให้คืนนี้ฝนไม่ตกทริปนี้ตั้งใจแบบมาดื่มด่ำบรรยากาศริมทะเล ริมทะเลนะคะ ก็เลยแอบแบบ เหมือน อาจจะ ไม่มาแต่ว่า ดีใจเหมือนทุกครั้งที่ตัดสินใจมา บรรยากาศดีมากนี่คุณทับทิมนะคะ เดี๋ยว กางเต็นท์หลังคาก่อนแล้วเมนูวันนี้ของแมนก็คือ อย่างนี้เลย รอชม
ข้างนี้พีคมาก มีพัดลมมาด้วยนะคะ และนี่ก็คือวิวของเราวันนี้
ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงกว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวแมนจะหมัก ซี่โครงหมู แล้ววันนี้มีเป็นมีเป็นผงหม่าล่าที่เหลือจากตอนที่แมนไลฟ์เมื่อวันก่อนนะคะ ถ้าเกิดใครได้ดูไลฟ์ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาร่วมสนุกกันนะ อันนี้เป็นแตงโมแม่ แม่ซื้อไว้ให้ แต่ว่าแมนออกมาแคมป์ ก็เลยเอามาด้วยเลย ถามว่าแมนจะกินหมดไหมก็ตอบเลยว่าไม่น่าหมด ก็ไม่เห็น วันนี้ไม่ลืมเขียงนะคะ
เมื่อกี้ก็คือเอา หมูไปต้มนะคะ เพราะว่า มัน มันจะไม่สุกเอา มันจะไหม้ก่อน เพราะว่า วันนี้แมนลืมเอาตัวที่บังลมมานะคะ แล้วมันอยู่ริมทะเล ลืมไปครั้งที่แล้วมาก็แบบ จำได้เลยว่าลมแรงมาก ก็ไม่เป็นไร เอาไปต้มก่อน แล้วก็เอามาคลุกตัวที่หมัก ไว้ใหม่นะคะ หอมมากเลย เมื่อกี้เอาไปต้มก็หอมกระเทียม อันนี้ก็คือเป็นผง หม่าล่าที่วันก่อน มาทำกินตอนไลฟ์นะคะ แล้วก็ยังเหลือเนาะ หมูสุกแล้วนะคะ แล้วเมื่อกี้แม่ลองกินแบบเปล่าๆไปแล้วนะ ก็คือ อร่อย จริงๆมันอร่อยเพราะว่า กระเทียมหอมกับครั้งนี้แมนใส่ซอสหอยนางรมนะคะ ก็ครั้งที่แล้วเนี่ยก็อร่อยนะ แต่ว่าครั้งนี้อร่อยกว่า ตอนนี้ หมูของเรานะคะ มองเห็นกันไหมอ่ะ เนี่ยอร่อย อร่อยมากเลยนะ แมนก็จะจิ้มกับตัวหม่าล่านะคะ คลุกไปเลย ใช้มือเลยแล้วกัน อือหือ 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 หม่าล่าจริงๆ เดี๋ยวขอพริกออกนิดนึง อือหือ อือหือ บริเวณที่แมนจอดนอนคืนนี้ไม่มีคนมาแคมป์ข้างๆเลยค่ะ จะมีเป็นกลุ่มกางเต็นท์เป็นหลังๆนะคะ อีกกลุ่มอยู่ตรงบริเวณต้นสนห่างออกไป แม้น่ะเพิ่งได้ไฟมาใหม่นะคะ แล้วก็ใช้มาประมาณ สามถึงสี่ ทริปแล้วค่ะ ตั้งแต่ไปทริปที่ The Bamboo Camp นครนายกนะคะ ไฟอันนี้สว่างมากๆ แล้วก็ใครที่ไปแคมป์และมีการถ่ายคลิปตอนกลางคืน อันนี้แม้แนะนำเลยค่ะ และเขาสามารถปรับสีได้หลายสีค่ะ ส่วนไฟอีกอันนึงเนี่ยอันนี้จะเป็นลูกรักเลยเพราะว่าราคาไม่แรงมากแม้มีไฟแบบนี้ทั้งหมดห้าอันค่ะแม้ชอบที่น้องเขาเป็นแม่เหล็กสามารถติดตามจุดต่างๆได้แม้จะเอาไว้ติดที่หลังคารถและอีกที่ที่ชอบมากก็คือจะเอาไว้ติดใต้รถแบบนี้ไว้เป็นไฟส่องสว่างเวลาเดินรอบรถค่ะแต่รุ่นนี้แบตเขาจะหมดไวไปหน่อยนะคะแต่สำหรับแม้นะแม้โอเคนะคะเหมือนไม่ต้องกังวลกับน้องเขาเท่าไหร่อะค่ะคือถ้าหายไปก็ก็ไม่เป็นไรอะค่ะแม้แปะลิงก์ไฟไว้ที่กล่องข้อความด้านล่างนะคะเผื่อใครสนใจค่ะ
ตอนนี้แมนอยู่บนเต็นท์หลังคารถเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ วิวสวยมากเลยอะที่แมนเอาไว้ให้ดูมาตอนกลางวันนะคะพรุ่งนี้เช้าตอนพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยน่าจะสวยมากๆเลยแล้ว ครั้งนี้ก็ตั้งใจจะตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ และนี่คือวิว ของคืนนี้ค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงกว่าแล้วนะ แมนอาบน้ำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อเช้าก็นั่งชงกาแฟนะคะแล้วก็ทำข้าวต้มไปแล้วเนาะปกติอะแมนจะไม่ค่อยได้กินข้าวเช้าเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยหิวเพราะว่าเมื่อวานกินน้อยหรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนนี้แมนเก็บของอะไรเกือบเสร็จแล้วนะคะเก็บ ตัวในรถแล้วเหลือแค่ตัวเต็นท์หลังคารถนะคะที่ยังไม่ได้เก็บก็กะไว้ว่ารอให้มันแห้งกว่านี้ก่อนนะคะก็จากที่ <laughs> ได้เห็นกันก่อนหน้านี้เมื่อคืน พายุเข้าแบบเข้าแบบหนักหน่วงมากๆก็คือเนี่ยเราจอดอยู่ริมทะเลใช่ไหมคะแม้น่ะมาหาด EOD ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะคะครั้งแรกที่แม้มาตอนนั้นน่ะยังไม่ได้มีตัวเต็นท์หลังคารถแล้วก็มาอีกทีนึงเนี่ยช่วงปลายปีที่แล้วนะคะตอนนั้นมานอนเต็นท์หลังคารถแล้วก็กางออนนิ่งเหมือนกันนะคะ แล้วก็น้องออนนิ่งของเราค่ะก็คือคานหักไปอันนึงนะคะลมมันแบบตี แล้วมันก็พับไปเมื่อคืนคือตื่นมา ตั้งแต่ ตีสองนะคะรอบหนึ่งคือเมื่อคืนอะแม้นดูแล้วคิดว่าฝนจะไม่ตกนะแต่ว่าเขามาตกตอนตีสองแบบตกหนักมากจนแมนสะดุ้งตื่นนะคะแล้วก็ ตอนตีสี่เนี่ยคือลมแรงมากเป็นลมพายุแบบแรงมากจากที่ทุกคนได้เห็นคลิปไปนะคะก็คือรถสั่นเต็นท์สั่นนะคะแล้วแม้น่ะก็ทำใจไว้แล้วแหละว่าออนนิ่งอ่ะจะต้องแบบพังแน่ๆเลยแต่ ก็ทำใจไม่ค่อยได้เมื่อคืนก็แอบเครียดเหมือนกันนะคะว่า <laughs> อยากลงมาแบบมาจัดการกับตัวออนนิ่งเนาะแต่ว่าฝนมันตกอ่ะแล้วมันก็พังไปแล้วแล้วก็ดูแล้วก็คือเหมือนน้องเขาพับไปแล้วนะคะเมื่อคืนเลยได้แต่ภาวนาขอให้ออนนิ่งเนี่ยไม่ขาดขอให้เหมือนแค่หัก เสาเดียวแล้วก็ไปแค่คานเดียวค่ะไม่ใช่เสาส่วนเต็นท์เนี่ยคือ ไม่เป็นอะไรเลยนะคะอยู่รอดปลอดภัยคือมันสั่นนะเมื่อคืนมันสั่นสั่นแบบแรงมากอะคือแบบรถสั่นเลยอะแมน เนี่ยแมนถ่ายคลิปมาแมนไม่รู้ว่าคลิปมันจะสามารถบ่งบอกได้ไหมว่ารถมันสั่นขนาดไหนเต็นท์มันสั่นขนาดไหนนะคะแล้วลมแรงมากคือเหมือนลมมันมาจากตรงทะเลเนาะแล้วมันก็ซัดซัดซัดเข้ามา โอ้ยเป็นอีกประสบการณ์ แล้วเมื่อเช้าแมนก็ไม่เห็นคุณพระอาทิตย์ด้วยนะคะเพราะว่ามันยังอึมครึมอยู่เนาะยังฝนตกอยู่นะแมนตื่นมาตอนประมาณเจ็ดโมงเนี่ยรอบนึงแล้ว มันไม่ไหวอ่ะมันง่วงมากอ่ะก็เลยนอนต่ออีกชั่วโมงนึงเอาจริงๆก็คือตื่นมาตอนประมาณแปดโมงนะคะแอบคิดอยู่เหมือนกันว่าอยากจะนอนต่อแต่ว่า ลุกขึ้นมาแต่ก็ดีใจที่ได้ลุกขึ้นมาเพราะว่า นอนไม่ค่อยหลับแล้วเหมือนกันมันเพิ่งมาหลับตอนแบบช่วงเช้าๆนี้เองอะช่วงประมาณ ตีห้าแล้วคือวันนี้ที่แมนมาค่ะก็ด้านข้างอะค่ะซ้ายขวาตรงเนี้ยไม่มีใครมากางเลยนะคะครั้งนี้เป็นครั้งที่สามที่มากางเต็นท์ที่หาด EOD นะคะไม่เคยเจอโล่งๆแบบนี้มาก่อน ไม่รู้ว่าพอ ช่วงนี้เป็นช่วงแบบฝนหรือเปล่านะคะวันนี้คุณทับทิมได้จอดแบบริมทะเลแบบนี้เลยแล้วก็เป็นต้นสนข้างบนนะคะแม้น่ะจอดหลบๆกิ่งต้นสนนะก็ได้ตรงนั้นพอดีนะคะโชคดีที่เมื่อคืนไม่ได้มี กิ่งไม้หักลงมานะคะแล้วก็เต็นท์หลังคารถของแม่นะคะเป็นของแบรนด์ northway outdoors นะคะแม้เคยทำคลิปรีวิวไปแล้วเนาะก็ถ้าเกิดใครสนใจแบบละเอียดเนี่ยเดี๋ยวแม้แปะลิงก์ไว้ข้างบนนะคะเผื่อใครกำลังมองหาเต็นท์หลังคารถเนาะ ก็เมื่อกี้ค่ะมีรถเป็นรถเหมือนน่าจะเป็นของของทหารหรือของในค่ายอะค่ะมาเก็บขยะไปแล้วนะคะจากตรงที่ทิ้งขยะแล้วก็รถเนี่ยเขาก็วิ่งมาตรงใกล้ๆกับที่แม้นจอดตรงนี้นะแต่ว่าเขาจะไม่ได้มาตรงโซนที่เป็นแบบต้นสนไปถึงชายหาดอะเขาก็เก็บขยะบริเวณเป็นตรงถนนตรง ที่จอดรถเนี่ยไป เกือบหมดแล้วนะคะก็ เดี๋ยวแม้นจะเก็บบริเวณพวก ที่จอดจอดตรงนี้เพิ่ม